อย่าทำผมอย่าทำผม เอา ผมอารมณ์เสียผมขู่แล้วนะครับ เอามาหาวอีกแล้วโอ้โห
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ กดเลยกดเลย
ค่ะน้องเกลลี่ อย่าลืมกดติดตามน้องเกลลี่นะคะ
เฮ้เฮ้ สวัสดีครับ ผมชื่อป๊อกกี้ครับ ตอนนี้ผมง่วงนอนครับ เจ้านายผมมันบ้าครับ เอาผมมาถ่ายคลิปครับ <laughs> ผมหายใจเหนื่อยมากแล้วครับ ผมวิ่งหนีครับ ไม่ยอมให้ถ่ายคลิปครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งหอบอยู่นะครับ
ไปนอนที่กรงเลยไป
<laughs> ไปนอนที่กรงเอ้า ผมหาวอีกแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ เจ้านายครับ เอาผมไปนอนเลยแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับผมถอนหายใจ <laughs> รู้ไหมผมวิ่งหนีเจ้านายเนี่ย เจ้านายเอาผมมาถ่ายคลิป ผมเหนื่อย ผมหอบเนี่ยเห็นไหมโอ้ยไม่ต้องมาจุบ ผมเหนื่อยอยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ยอย่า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 ผมไม่อยากจะจุบ อย่าทำผมอย่าทำผม เอา ผมอารมณ์เสียผมขู่แล้วนะครับ เอามาหาวอีกแล้วโอ้โห ผมขอตัวไปนอนก่อนได้ไหมไม่ต้องมาถ่ายผมอ่ะ แต่ผมอารมณ์ดีแล้วผมจะให้ถ่าย โอ้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจ้ากี้ไปแล้วน้องเกลเจ้ากี้อารมณ์เสีย
น้องเกลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวน้องเกลไปตามเจ้าไอ้กี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>